โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับ ผมอยู่ไหมครับ เอ่อ Base War ปะเรียกว่า Base War เนาะหรือว่า มันได้ชื่อนี้เปล่าอ่ะลืมชื่อ เออมีเกมบนเตียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นบนเตียงกันซึ่ง เห็นขอกันมาเยอะนะครับ ซึ่งบนเตียงเซิร์ฟที่เราจะเลือกเลือกเลือกเล่นเนี่ยก็คือ MC-SekSin นะครับ ส่วนหลายคนถามว่าพี่เว็บครับทำไมพี่เว็บไม่ลงคลิปอะไรเลยทำไมพี่เว็บลงคลิปคลิปช้าจัง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเปิดเซิร์ฟ จำกำลังจะทำเซิร์ฟ Minecraft มินิเกมแบบนี้แหละนะครับผมเวลาเอ่อเล่นเกมอะไรเนี่ยจะได้ไปเล่นเซิร์ฟผมอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยเรียกคนเข้าเซิร์ฟชิบหายเลยบ้า โอเค เดี๋ยวเราหาห้องเล่นดิ มีใครเล่นไปเลยไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีใครเล่นอะไรสักห้องเลยเหรอ อีบ้า skin ผมมันไม่ติดอะเป็นไรวะ เอ่อ เปลี่ยน skin ไงบอกหน่อยดิ ถามถามคนในเซิร์ฟถามคนในเซิร์ฟเปลี่ยน skin ไงบอกหน่อยดิ นานละนายล่ะ <laughs> นึกว่านาน นายล่ะเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เอ้าเปลี่ยน skin ไงอะ ไม่บอกเลยเหรอ ไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ ไปอันอื่นก็ได้วะ เอ่ออ่ะเดี๋ยวดูดิมันจะมีใครบอกเราไหม ว่าเปลี่ยน skin ยังไง อ๋อ skin S K I N set เหรอ V V F Wave คุงเหรอปึ๊บ ไหนอะ <laughs> ไม่ ไหนอะ ไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลย ทำไมไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลยอะ หรือว่าต้องเข้าออกเซิร์ฟใหม่หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะต้องเข้านะอ้าวกดออกไปไม่ได้ด้วย โอ้ยบ้าเอ้ย ไหนไม่เห็นเปลี่ยนเลย ไม่เห็นได้เลย ฮะอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะไอ้เหี้ยเอาเอากูงงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเข้านี้ก็ได้เผื่อมีคนเล่นไหนมีไหม มีเหอะคนเล่นอ่ะอย่าหายากเลย ฮัลโหล ไม่มีเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เดี๋ยวเป็นไปได้ไงเนี่ยหาห้องเล่นไม่มีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เข้าผิดมินิโอ้โห มินิเกมนี้คนเยอะว่ะไปะเราจะไปเป็นสายเกรียนครับ พร้อมที่จะลุยกันมานานเลยอ้าวชิบหายแล้วกูไม่มีอะไรเลยเข้ามาเริ่มเฉยเลยวิ่ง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 แล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วโดด ลาก่อยทำไม skin กูมันดูต่ำต้อยเหลือเกินวะ ทำไม skill ผมมันดูต่ำต้อยเหลือเกินไอ้บ้า อืมไปไปเอาใหม่เอาใหม่ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะเปิดเซิร์ฟ Minecraft เป็นเซิร์ฟมินิเกมนะครับผมก็รอเล่นกันได้เนาะก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาประกาศอีกทีนึงตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เปิดให้คนใน Talk เล่นแล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีมินิเกมเพราะมินิเกมยังทำไม่เสร็จให้แบบเข้าไปสร้างบ้านเล่นๆกันเฉยๆ นะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โหแม่ thank you เหลือเกินนะน้องนะ อือหือขอบคุณสำหรับเอ่อชุดชุดแล้วก็ดาบดาบดาบอะไรนะเขาเรียกว่าดาบอะไร ดาบดาบดาบอะไรวะ เออดาบนั่นแหละครับผมขอบคุณสำหรับดาบมาก แหมอะไรมันจะปลื้มปิติขนาดนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนไหนไหน เปิดซิอ้าว มีแอปเปิลทองไม่ใช่แอปเปิลทองสิแอปเปิลเฉยๆเดี๋ยวกินเนื้อก่อน แม่ทำไมคนมันตายกันง่ายขนาดนี้เนี่ย อื้อหือฟ้าร้อง แม่ร้องเต็มที่เลยนะน้องนะ อื้อหือร้องกันเข้าไป ไหนในร้านนี้มีไหมกล่องโอเคมีอยู่ครับ โอเคอย่างนั้นเราก็ได้เสื้อมาใส่แล้วกับหมวก ขอแบบ มันมีตรงไหนที่แบบกล่องเยอะๆเปล่าวะเนี่ยแมปเนี่ย <laughs> อยากจะได้แบบกล่องเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย มีปะเนี่ย ฮะกล่องเยอะๆอยากจะได้กล่องเยอะๆเหลือเกินนะเฮ้ย อยู่ไสนะสู ไหนวะ โอ้โห ในนี้ไม่มีเลยล่ะ โอเคโอ้ยโอ้ยไม่มีก็ออกครับผม ไปะเดี๋ยวตรงนี้อะไรวะเนี่ยตรงไปเลี้ยวขวา อะไรไม่รู้ ตรงนี้ล่ะ เปิดอื้อหือชุดทองก็มาเว้ยเฮ้ย แม่ชุดทองเขาก็ดีจริง ตอนนี้เหลือ player อยู่ประมาณแปดคนปะ เหลือแปดคนปะ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะแปดนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่ใช่แปดหรอเหลือกี่คนไม่รู้อะ น่าจะแปดนะ ใช่เหรอวะ <laughs> ดูถูกดูถูกดูผิดวะเนี่ย ทำไมไม่มีหีบเลยวะ แมปนี้เป็นแมปอะไรที่หาหีบยากมากเลยนะ โอ้โห โอ้โห ในบ้านอย่างน้อยมันก็ต้องมีสักสี่ห้าหีบอะไรอย่างงี้ดิ อ้าวโถ่เอ้ยอย่างงี้เราก็ตายดิเราไม่มีของอ่ะ อีบ้า ชิบหายแล้ว ไม่มีของเลย ตาย ตายยังเขียด เอ้ยคลิกขวาทำปะวะเฮ้ยจุ๊บอ้าวเดี๋ยวมันมีสองชั้นเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ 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 <laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้บอกเลยหมดไม่ได้ โอ้โหอะไรวะ ไม่มีหีบจริงเหรอ เฮ้ย หีบมันหายากขนาดนั้นเลยติสัว โอ้โหกว่าจะเจอแต่ละหีบ แล้วเป็นของที่เราได้แล้วด้วยนะ อะไรวะของแต่ละชิ้นแย่มากเลย โอ้โหแย่มากเลย ไหนฟังโอ้โหกูว่าบ้านหลังนี้ยิ่งไม่มีหนักเลยนะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ บ้านโอ้โหอย่างน้อยก็มีนะเฮ้ย แต่ก็ไร้ประโยชน์ครับผมมันไม่ค่อยจะมีแบบ ของดีๆให้เลยอะไรวะ เนี่ยในห้องนี้ดิ เงียบกริบแม่เจอกระป่าชาล้าง <laughs> แม่ยังกระป่าช้าร้างนะเฮ้ยตรงนี้ยังมีโอ้ยได้แล้ว ขาดรองเท้าขาดรองเท้าไปไปไป ขาดรองเท้าแล้วเสือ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  ไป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  ไอ้ตรงนั้นมีหีบตรงนั้นมีหีบไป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 เผื่อมีอากล่อง อืมเผื่อมีกล่องดีๆโอ้เซิร์ฟเขาเล่นคนเล่นเยอะนะนะ ปาปาเผื่อมีมีกล่องครับผม เปิดซิเนี่ยเงียบเลย อะไรวะ ไหนไหนมีไหมตรงเนี้ย ฮัลโหล ไม่มีหรอ โอเคตรงนี้ก็ได้วะ ปึ๊บได้เป็น เงียบกริบ <laughs> ไม่มีอะไรให้เลย ที เอ็น ที จุดได้ไหม ไม่ได้ด้วยโอ้ไร้ประโยชน์มาก อะไรเนี่ย ว่าผมตายชัวร์เลยผมไม่น่าจะสู้คนอื่นเขาได้นะ แล้วมือถือกูสั่นทำไมเนี่ยฮะ ฮะมือถือสั่นทำไม มือถือจะสั่นดิ แป๊บนึงขอปิดขอปิดเน็ตมือถือก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมปิดเน็ตมือถือแล้ว ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น นี่วะ ฮัลโหล อันนี้ damage สี่สี่เท่ากันไม่อยากได้อะ มันดูเหมือนซ้ำยังไงไม่รู้ เออมันดูเหมือนซ้ำยังไงไม่รู้ อันเนี้ยโอ้โหเหี้ย ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย ไอ้บ้าเออไม่มีประโยชน์อะไรให้เลยอ่ะ มีอีกไหม ตรงนี้ไงเปิดอุ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของดีมีประจำไหนวะ มีอีกเปล่า เออ ไม่มีเลยเหรอ อะไรเนี่ยผมว่าผมตายชัวร์เลยไม่น่าจะสู้ใครเขาได้ เออไม่น่าจะสู้ใครเขาได้แล้วเนี่ย ขอโอ้โห ของแต่ละอย่าง ขอดาบเพชรอีกอันได้ไหม เออขอดาบเพชรอีกอันพอให้มีกำลังใจในการสู้หน่อยได้ไหม อยากจะได้ดาบเพชรเหลือเกินตอนนี้ เอออยากจะได้ดาบเพชรเหลือเกิน สักเล่มสักเล่มโผล่มาให้สักเล่มหน่อยเถอะ แม่งก็ รองเท้า ดาบเพชรชุดเพชรอะไรอย่างเงี้ยเออมาให้เต็มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันอยู่คนเดียวเพื่อนมันอยู่คนเดียวโอเคโอเคเพื่อนมันอยู่คนเดียวโอเคครับผมฆ่าได้ครับผมฆ่าได้ครับผมไปก่อนนะครับผมโอ้โอ้โห my god โอเคกูไปแล้วไปแล้ว <laughs> แอบฆ่าเพื่อนมันได้ โอเคอย่างน้อยเราฆ่าเพื่อนมันได้ครับผม ไป อะไร อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยเวฟ ไอเวฟมึง อะไรเหรอเวฟฮะเออเวฟมึงอยากจะเปิดประเด็นเหรอเวฟเรียบร้อยเวฟ ไอเวฟเอ๋ยคิดจะมาสู้กับพี่เหรอน้อง เป็นไงโดนตบล่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้โหมึงดาบเพชรเลยเหรอ what the fuck โอ้โหตายกูตายกูตาย เฮ้ย กูชนะได้ไง <laughs> เฮ้ย ชนะได้ไงไบอัน โอ้ my god แล้วชนะได้ไงอ่ะมันเป็นไปได้อย่างไรนะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ใช้ดาบเพชรเหรอ เดี๋ยวเอ้ยนี่ไงดาบเพชรมัน เออผมก็ว่าอยู่ผมเห็นมันใช้ดาบเพชรเนี่ย ไหนวะแล้วเมื่อกี้เห็นมันมีรองเท้าด้วยนะ อ๋อนี่ไงรองเท้าใส่ก่อนโอเค โอ้ my god โอ้ my god holy shit แป๊บนึง โหแป๊บหนึ่งเด้อสัวสัวสัว สัวเด้อสัวเด้อแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเล่นกันนะ อย่าเพิ่งลอกกันนะโอเค อ้าวตายห่าแล้วคนหนึ่ง เอาอะไรเอายังไงแล้วเอาไงนี่ตบตบเรียบร้อยครับผมชนะ เป็นไงจากคนจะไม่ชนะ แม่สุดท้ายมันก็ชนะอยู่ดีเว้ย อ่ะเถอะเอ้ยคนอะไรจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้แหละ แม่มันแจ่มเหลือเกินนะน้องนะ <laughs> มันแจ่มเหลือเกินนะน้องนะโอ้โหเป็นไงชนะชิวๆโอเคผมรอบนี้เราจะโกง นะรอบนี้เราจะโกงรอบนี้เราจะสายไล่ฆ่า เมื่อกี้เราทรมานตัวเองแล้วรอบนี้ขอโกงบ้าง รอบนี้ขอสายโกง โกงอยู่นั่นเลย เออสายโกงสายโกง ปึ๊บเรียบร้อยครับผมมาแล้วชุดเต็มตัวเลยกู ไปแล้วไม่อยู่แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดลงมาแบบ จาก The Matrix อ่ะเถอะไปไปไปดาบนี้เหมือนจะ damage เก้าด้วยนะครับผม damage แรงมากนะครับดาบนี้ เออเพราะฉะนั้นเราไม่เกรงกลัวหน้าไหนทั้งสิ้น เราจะฟันให้ยับเชอะ เออจะตัดเลย ไหนดูดิมีอะไรมีเนื้อ มียา ในนี้มีชุดเกราะไม่เอามีแล้ว เออของดีเรามีแล้วเว้ย เราไม่จำเป็นแล้วเราไม่ต้องการ ยา speed thank you เหลือเกินอันนี้ก็ยังดีอยู่ ปะขึ้นไปด้านบนต่อ เปิดมามียาครับผมเอาไว้หน่อยก็ดี โอเคปะเข้า warp เลยชึบ เปิดได้ยาว่ะ เปิดเฮ้ยโอ้โหได้ของสุ่ม โอเคยังดีอยู่เฮ้ยอะไรแล้วอะไรแล้วตายตายตายเรียบร้อยสองคนเป็นไงมาเป็นเพื่อนกันเหรอ ฮะเมื่อกี้สงสัยจะมาเป็นเพื่อนกันนะครับผมอุ้ยน่าสงสารมาก โดนฆ่าตาย แม่มาเป็นเพื่อนกัน โดนพี่ตบก็ไม่เหลือนะน้องนะ มาโถเอ้ย น่าสงสารเขาจริงๆเลย จะต้องมาเจอเราโอ้โหไอ้นี่ก็มึงก็พูดไป โอเคครับเก็บของกันฮะ เก็บของที่ต้องเก็บกันครับโอเค ในนี้มีอะไร น้ำยา speed เอามาเก็บไว้ก่อนหน่อยครับ โอ้ยกินเนื้อแครบ เปิดประตูเปิดออกดูเอ๊ะนั่นใคร มีไหมเฮ้ยเจอแล้วหนึ่งคน มึงตายนี่นะนี่นะนี่นะเรียบร้อย เก็บไปอีกหนึ่งลายอ้าวโถ่เอ้ย มีอีกไหม เป็นหนึ่งคัน โอ้ยคัน <laughs> คันตัวเอง แบบเปิด เอาได้นี่มาสองอันว่ะเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย สุ่ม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 ไอ้สุ่มสุ่ม เฮ้ยได้เวลามันก็ต้องสุ่มอย่างนี้แหละน้อง มาชุดเพชร จัดมาให้หนักๆสิชุดเพชรสักชุดจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ชึบอ่าโอเคอุ้ยดาบเพชรว่าแต่เรามีแล้วไม่ต้องการ เออดาบเพชรมีแล้วอ่ะ ไม่ต้องการเลย เดี๋ยวลงมาอีกเด้ ว้าวตูม โอ้โห แหมของมันแน่นอนเหลือเกินนะเฮ้ยเฮ้ย แหมมันได้ของดีอย่างนี้สิ เออให้มันได้จังซี <laughs> ให้มันได้จังซีสิเอ้ยเจอแล้วครับผมหนึ่งหนึ่งนายหนึ่งนายครับผมเจอแล้วตอนนี้เราเจอแล้วโอเคโอเคเราวิ่งตามเราวิ่งตามอยู่เราวิ่งตามอยู่เรามียา speed ครับผมเราจะวิ่งเร็วกว่าเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยไม่หันมาสู้เหรอจ๊ะ อะ ไม่หันมาสู้ก็ต้องตายนะจ๊บนะจ๊บถุยไม่ใช่นะนะครับ โอ้ไม่ใช่นะจ๊บนะครับโอเค เรียบร้อยตอนนี้ player เหลือหกคนนะผมโอ้โห เราเจอไอ้ตัวหนึ่งอะชุดเพชรเต็มเลยอะ เฮ้ยชุดมันเหนือชุดมันเหนือว่ะ เฮ้ยชุดมันเหนือว่ะเฮ้ย เฮ้ยชุดมันล้ำว่ะ เฮ้ยชุดมันไปก่อนเราแล้วอ่ะเดี๋ยว ทำไมชุดเจ้าช่างไปไกลเหลือเกิน ข้าขอไปหาเจ้าได้หรือไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น ทิ้ง เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรตีสามทีนี่เนี่ยตีสามทีได้เปรียบเขาบอกว่าตีสามทีได้เปรียบตบตบเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ เรียบร้อยเว้ย แหมเจ้าช่างอ่อนดอยเหลือเกิน อะเถอะเอ้ย เขากินเลยนะเมื่อกี้ดาบมันตีเลยโอ้โหเย็ดเคดาบ damage สิบสามโคตรโกง โคตรโกงเลยเย็ดแหมม เออโกงมากเลยดาบ damage ตั้งสิบสามอ่ะ เออว่ะ แต่ไม่เป็นไรเราชนะได้ก็ดีแล้วครับผม เมื่อกี้ <laughs> ชนะได้ไงวะ ชนะได้ไงวะเมื่อกี้บอกตรงๆนะฟุกล้วนๆฟุกล้วนๆเลยไอ้แบ้โอ้โหเอ้ยไหนว่ามีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เหลือห้าคนนะครับผมตอนนี้ชุดเราน่าจะน่ากลัวที่สุดในในเกมแล้วมั้ง เออเราน่าจะน่ากลัวที่สุดในเกมแล้วเพราะเราเป็นชุดเพชรทั้งตัว ดาบ damage สิบสาม ตบโคตรแรงผมบอกเลย อืมชุดชุดถึงไม่ได้ผู้กำลังจุดครับผม อ่าลงมา ตูมเปิดเซน้ำยาครับผม อย่าพิษอย่าพิษอย่าพิษ อย่าพิษอย่าพิษอย่าโพย อันนี้เด้ ลงมา ได้เลยขอดีๆ เอ่อ Ender Pearl แอปเปิลทอง ปึ๊บ อี เอ็กซ์ พี กูถามดิประโยชน์เพื่อโอ้ย โอ้ยอะไรแล้ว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 คิดว่าจะสู้ได้หรือไงแล้วโอ้ย ชิบหายแล้วกูทิ้งยาพิษใส่ตัวเองเดี๋ยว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 ทิ้งยาพิษใส่ตัวเองเฉยเลยเดี๋ยว กินกินเพื่อฮิวเลือดจะได้ไม่ลดเยอะ อะโถเอ้ย แม่ ขอกินก่อนนะ อันนี้เหมือนไม่จำเป็นครับผมอันนี้ทิ้งไป อันนี้เก็บมาทิ้งไป ทิ้งทิ้ง อันนี้ดาบตีติดไฟเหรอ โอเคใช้ใช้ร่วมกันได้ไม่ก็ไม่ต้องกันได้มั้ง เออเราสายสดเราก็น่าจะสู้ได้นะครับผม ตอนนี้เหลือสามคนละ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเหลือแค่สองคนณบัดนาว เหลือสองคนณบัดนาวนี่เนี่ยเรียบร้อยโอ้โหทันพอดี <laughs> แม่ทันพอดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ ว่าไงครับ <laughs> อย่าวิ่งสิ มึงอย่าวิ่งนะมึงอย่าวิ่งออกนะ <laughs> มึงวิ่งออกวิ่งตามนะกูบอกเลย เอออย่าอย่าวิ่งสิอย่าวิ่งสิต้องประชิดต้องประชิดต้องประชิดต้องต้องประชิดตัวอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละตบตบตบเรียบร้อย Welcome แม่ชนะ ใสๆอ่ะ เออใสๆอ่ะชิวๆชิวๆอ่ะแม่มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะเนี่ย อีบ้า อะโถย โอเค ไปอีกสักรอบ อีกสักรอบ อืมขออีกสักรอบเถอะ รอบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะฟุกเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับผม เออถ้ารอบนี้ไม่ฟุกก็ต้อง I am a sorry เลย ผมว่าเราโอ้โหอันนี้ซื้อไม่ได้วะ อยากซื้อเนี่ย ต่อยชุดเพชรกูจะฟันให้หน้าไหม้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องซื้ออาหารครับผมอันละห้าบาทก็ไม่น่าจะแพงผมฆ่าคนได้มาเมื่อกี้ แล้วก็แอปเปิลทองสัก สองลูกแล้วกันเออเนี่ยของเต็มตัวเลยเว้ยเฮ้ย ไปไปไป มานี่มานี่จึ๊บจึ๊บอย่าอย่าอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ อุตส่าห์ซื้อของมาเต็มเอออย่าล่วงนะอย่าล่วงนะขอร้อง ขอเนื้อไอ้ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เนื้อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อคุกกี้คุกกี้คุกกี้แล้วกัน ปึ๊บเปิดเฮ้ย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 ของที่เราต้องการไว้ เฮ้ยนี่แหละไอ้ที่เราต้องการนี่แหละคือเจ้าสิ่งนี้แหละ ไหนขอดูแซะ ขอเดี๋ยวเซมีอะไรไม่มีอะไรเลย มีนะมีแต่เราไม่ได้ต้องการนะครับผม อยู่ไหนวะ มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ไง โอ้ my god โอเค ไม่มีเลย อะไรอยู่วะทำไมมันหาของไม่ได้เลยอะ เซ็ง เซ็งจุงกระเบย ปึ๊บ ที เอ็น ที ไม่ต้องการ เจอคนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฟันเขากัน มานี่หน่อย เราจะทำให้เธอตาย เราจะฆ่าเธอ จงตายซะเถิด ที่รัก ลาก่อน โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมึงเอ้ย ไอ้บ้ามาล้างแค้นหรือไงเล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ดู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 ชื่อดูชื่อมันไว้ มันเลวมาก ไอเราไม่มีของไม่มีทางสู้มันยังทำกับเราได้อะ โอ้โหฆ่ากูเสร็จออกเกมเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย คืออะไรอะ มันออกเกมปะเนี่ย ดูดิ ไม่มีมันในเกมด้วย ฆ่ากูเสร็จออกเกม เหมือนกับแบบ กูมาเพื่อฆ่าไอ้คนเนี้ย <laughs> โอ้โหโหดร้ายมากเอาโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเดิมกดติดตามกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปละ